สวัสดีตอนเที่ยงเจ้า สวัสดีตอนเที่ยงวันศุกร์นะคะ มากินข้าวผัดด้วยกันเจ้า ข้าวผัดไข่ข้าวผัดหมูง่ายๆเลยเจ้า ข้าวผัดกุ้งก็มีนะคะ แต่มันตัวเล็กค่ะ ศูนย์กันศูนย์อ่านศูนย์อ่านเจ้าข้าวผัดศูนย์อ่านศูนย์อ่านเจ้า นี่แซ่บนะคะ อาหารไทยแบบแซ่บๆเราก็ทำเป็นอยู่เด้อ มาใส่ห้าน้ำห้าตัวก็หอมดีนะเจ้าเหาะใส่หอมใส่กระเทียมขนาดเลยใส่น้ำพริกไอ้ใส่น้ำมันกระเทียมแหมมาใส่กระเทียมแหมสามสี่กีบโอ้แต่ แต่ก็แซ่บนะคะ มากินข้าวตอนด้วยกันเจ้าข้าวตอนง่ายๆเจ้า สำหรับคนไทยในต่างแดนนะคะ พิถีพิถันหลายที่ผมมากินนะคะ นี่เข้าเป็นเม็ดซุยลุยเด้อเจ้าเข้ากล้องเด้อเจ้านี่นะไม่ใช่ข้าวขาวเด้อ ข้าวสีเหลืองซุยลุยเลยเจ้าบ่ได้บ่ได้อันผสมสีอย่างนี้นะข้าวเม็ดข้าวล้วนๆเลยนะเจ้า เม็ดข้าวที่แท้ทรูนะคะ ข้าวบักคัดเจ้ามากินข้าวด้วยกันเจ้า